นักร้องเรียนในตำนาน ผู้ดับฝันพิธา เปิด2ธุรกิจ เรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ผู้ยื่นร้องกกต.ปมหุ้นไอทีวี นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ถือเป็นหนึ่งในนักการเมือง นักตรวจสอบ และนักร้องเรียนในตำนาน ที่คอการเมืองรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะจะเข้าสู่สนามการเมืองนั้น เขาเคยทำอะไรมาก่อนบ้าง ข้อมูลจากสำนักข่าวอิศรารายงานว่า ก่อนที่นายเรืองไกรจะเข้าสู่เส้นทางการเมือง เขาเคยเป็นที่ปรึกษาคุณหญิงจารุวรรณเมนทกา ผู้ว่าการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.จากนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ต่อมาปี 2551 เป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือสวสรรหาในกลุ่ม 40 สว เขย่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ปมถือหุ้นสื่อไอทีวี จนถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว ซึ่งนอกจากบทบาทในเส้นทางการเมืองของเรืองไกรแล้ว อีกมุมหนึ่งคือเขาเคยทำธุรกิจส่วนตัวก่อนที่จะมาเล่นการเมืองด้วย อยากรู้ไหมว่าเขาเคยนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง ข้อมูลที่รวบรวมรายชื่อบริษัทของนายเรืองไกรจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจร พบว่านายเรืองไกรมีธุรกิจดังต่อไปนี้ บริษัทวัฒนไกรจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2533 โดยมีนายเรืองไกรเป็นกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ปัจจุบันมีสถานภาพกิจการเป็นร้าง เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2544 บริษัทไกรวัฒน์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2533 โดยมีนายเรืองไกรเป็นกรรมการบริษัท ดำเนินประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ปัจจุบันมีสถานภาพกิจการเป็นร้าง เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2544